เขาว่ากันว่าสายฟ้าเป็นพลังของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าของเทพเจ้าทอ หรือ God เอเนลไม่ว่าจะเป็นพลังสายฟ้าไหนก็แข็งแกร่งทั้งนั้น 24 ชั่วโมง Blox Fruit วันนี้ผมจะเป็นผู้ครอบครองพลังสายฟ้าให้ได้เลย จะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาหันซ้ายหันขวาไปเจออัศวินรัตติกาลเลย เดี๋ยวนี้มือใหม่เขามีผลแสงกันแล้วเลยช่างแม่งอัศวินรัตติกาลแล้วหายหนูขายผลดูซิว่ามีผลสายฟ้าขายหรือเปล่าเพราะเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือผลสายฟ้านั่นเอง แล้วก็ตามเคยครับไม่ต้องหวังอะไรไกลหนูนี่มากเอาแต่ผลอะไรมาขายก็ไม่รู้ก็เพิ่งสังเกตว่ามันจะรีแล้วนี่วะก็ขออยู่รอดูสักหน่อยละกันในระหว่างนั้นใช้เวลาให้เป็นประโยชน์พงรีบบินไปหาลุงหนวดทันทีพอเอาเงินหัวหน้าแกไปสักนิดหน่อยแล้วเฮียแกก็ให้ผลสายกับเรามา เห็นมือใหม่ใกล้ๆกระโดดยองๆเหมือนว่าอยากจะได้ผลแล้วก็ใจดีที่ผลได้เขาซะเลย แต่เดี๋ยว ไอ้อัศวินรัตติกาลที่ตามผมมาทำไมเนี่ยแค่เห็นเขาใช้ผลสายเขาก็มีความสุขแล้วครับแต่เมื่อไอ้หนูที่ผมให้ผลสายมันจะเฮอของจัดๆมาชักบินหน้ารำคาญสายตาผมแล้วสิ ผมจะสั่งสอนมาสักหน่อยแต่เหมือนเป้าหมายของเราจะผิดนิดหน่อยทำให้อัศวินรัตติกาลกลายผู้คอลายแทนแล้วจากนั้นผมก็พยายามใช้ skill ต่างๆใส่มันแต่ดูเหมือนว่ามันจะดวงแข็งแบบจัดๆผมยิงเข้าไหลไปก็ไม่ตายเพราะผมก็ยิงโดนแล้วนะทำไมไม่ตายฟะเราจะให้มันดวงแข็งผมจึงเลิกลายกับมันแล้วไปรอเวลาพ้นเปลี่ยนดีกว่าแต่ดูว่าอัศวินรัตติกาลจะหลงความหล่อของเราจัดมาตามผมมาอีกแล้ว แล้วมันก็มากระโดดยองๆใส่ผมผมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไรก็ได้กระโดดยองๆทักทายกลับเหมือนการสื่อสารทางภาษากายจะใช้ไม่ได้ผลมันเริ่มสื่อสารเป็นตัวหนังสือกับผมแล้ว แต่เดี๋ยว นายพิมพ์อะไร เพราะว่าผมก็ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะแต่ผมอ่านมันไม่ออกคนดูได้เป็นครูภาษาอังกฤษนะครับรบกวนบอกผมทีว่ามันพิมพ์อะไรผมว่าผมก็ตั้งใจเรียนแล้วนะ ผมก็เลยตอบกลับเขาด้วยการพิมพ์แบบคล้ายๆกันไปแต่เมื่อมันจะอ่านเราเข้าใจมันตอบกลับเรามาเฉย แต่ครั้งนี้มันตอบกลับยาวซะเป็นโยชน์เลยไอ้เราก็ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์แบบมั่วๆแล้วจากนั้นคิดได้อยู่กับไอ้หนูนี่คงต้องปวดหัวตายแน่ๆจึงรีบบินหนีจากไอ้หนูนี่ดีกว่าบินกลับมาที่เกาะแรกแต่ นี่มันครอบครัวผมนี่นะ ถึงเราอาจจะดูต่างกันนิดหน่อยแต่นี่คงจะเป็นครอบครัวผมฝั่งใต้ทะเลแน่ๆเลยหันหน้าไปให้พวกโจรกระจอกกันแล้วแกครอบครัวผมอยู่ ผมนี่ของขึ้นจัดลีกระโดดไรเดอร์คิกใส่ไอ้โจรพวกนี้ทันทีแต่ว่าใครมาทำครอบครัวผมว่าดอกเจ็บกว่า10 เท่าผมจะจัดการชุดใหญ่ให้ไอ้โจรพวกนี้สักหน่อยแน่นอนครับครอบครัวมันต้องมาก่อนเสมอ สั่งสอนโจรจนเรียบร้อยผมจึง AFK ได้อย่างโล่งใจ เมื่อเวลาผ่านไปนับเวลา10วิเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ้าวไม่ใช่เหรอโทษทีครับโทษทีโทษทีส่งท้ายผลเก่าเสร็จมาดูผลใหม่ที่มันเอามาขายกันบ้างดีกว่าแต่ดูดิสิก็ตามไปดูคนเห็นนั่นแหละครับมันไม่เอาผลสายฟ้ามาขาย บอกลากับไอ้หนูขายผลจะเซ็นสับหันหน้าออกมาเจอของกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยนายทำอะไรน่ะแต่ดูมาว่าไอ้นี่จะเอาคนปีศาจมาล่อพวกมือใหม่ทำให้มือใหม่วิ่งตามกันเพียบเฮ้ยน่าสนใจแฮะเดี๋ยวไว้ผมทำอย่างนั้นบ้างดีกว่า ตอนนี้ก็ตีเนียนทำเป็นมือใหม่วิ่งตามไปกับเขาด้วย แต่ไม่รู้ทำไมเขาวิ่งหนีผมเฉย ผมได้เห็นอย่างนั้นจึงแค้นจัดก็เลยจะยิงถล่มเรือเขาสักหน่อย แต่ว่าเรือมันยิงไม่เข้าเลย แล้วดูมาว่าเขาจะไล่ให้ผมไปไกลๆด้วย แล้วนะครับผมนึกถึงความหลังนิดหน่อยตอนให้เธอไล่ให้ผมไปไกลๆ และวิธีทำให้หายปวดใจที่ดีที่สุดก็คือนี่ไง การแก้ปัญหาด้วยเงิน ไม่ชักช้าผม research Google ทันที
พร้อมก็เอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอมพร้อมก็ยืนเลือกอยู่ที่หน้าตู้ ผมหมายถึงตู้ผลปีศาจนะครับคิดอะไรกัน
แล้วเธอก็ตอบคำถามตามกฎที่เขาให้มา
กับโลกเก่าเรียบร้อย
ออกเกมก่อนที่จะเติมอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ เรียบร้อย
แล้วจากนั้นก็รอครับ เวลาผ่านไปตดยังไม่ทันหายเหม็นแต่ว่าก็เสร็จแล้วทำไมวันนี้มันเร็วจังเลยแฮะ แต่ก็ช่างมันนั่นแหละครับ เข้าเกมดีกว่า เพื่อว่าอะไรต่างๆนานาในเกมจะช่วยย้อมจิตใจพังๆของผมได้
เมื่อเข้าเกมมากำลังเห็นไอ้เด็กขายผลกำลังโดนโจรกระจอกไทยลิ้นผลปีศาจอยู่ ไอ้ผมที่ก็เป็นคนดีเห็นละยอมแหละจึงต้องเข้าไปจัดการสักหน่อย
แล้วก็มาคุยกับไอ้หนูขายผลพร้อมเลือดหาผลสายฟ้าของผม
นี่ไง มาอยู่กับพี่มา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 
ก็เย็นผลสายฟ้าออกมา skill แรกมันก็ใช้ได้เลย skill แรกก็มีชื่อว่า Rumble Dragon ถ้าแปลภาษาไทยตรงตัวนะครับมันก็คือมังกรสายฟ้านั่นแหละ แต่พอลองกดไปดูเท่านั้นแหละมันก็ นั่นมังกรเหรอมันเหมือนพวกจิ้งเหลนอะไรยี้มากกว่าแล้วก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวเป็นผลตื่นมันก็เทเองนั่นแหละหลังจากนั้นผมรีบบินมุ่งตรงไปที่เกาะกลางพอกลับไปคุยกันลุงเจ้าสถานผู้ที่จะให้พาเรากลับโลกใหม่ แต่เหมือนว่าอะไรหลายๆอย่างจะไม่เป็นใจให้เราเล่นไปอย่างราบรื่น
เน็ตผมมันหลุด
นี่จะเอาก็ตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอพอเช็คไปเช็คมาก็ได้คำตอบครับ ผมลืมจ่ายค่าเน็ตเอาเถอะนะไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตอนนี้ผมจ่ายแล้ว ตอนนี้ผมก็เล่นได้อย่างสบายใจแล้วแหละครับเราจะเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆ
เสร็จรีบขับเรือมุ่งตรงพี่เกาะกันลงทันทีพอก็เซ็ต spawn นิดหน่อย
แล้วจากนั้นก็จะเดินไปฟาร์มแต่ผมก็นึกขึ้นได้ผมต้องรับ quest ด้วยนี่ว่าจากคลิปที่แล้วผมมีประสบการณ์ว่าการไม่รับ quest มันทำให้เงินเราได้โคตรน้อยเลยแล้วจะรับ quest เสร็จปฏิบัติการการฟาร์มของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น
โว้วดูนี่สิ
ผมรู้สึกโคตรฟินเลยเวลามันขึ้นเยอะๆเนี่ย และที่สำคัญไอ้หนูนี่
เป็นผลโลเกียด้วย
โคตรชอบ
ของโคตรดี
ฟาร์มต่อจากตะกี้ได้สักพัก
ก็ปลดล็อก skill ใหม่อ๋อใช่ปลดล็อก skill F
ด้วยครับผมเพิ่งสังเกต skill F
มันเป็นการใช้ไฟฟ้าในการ warp โคตรเท่
ของโคตรดี
skill ใหม่เป็นการชูแขนขึ้นพร้อมปล่อยกลิ่นเต่าอันเน่าเหม็น แล้วก็เรียกสายฟ้าลงมา
โคตรเท่เพราะว่าทำตัว skill นี้ในชีวิตจริงๆก็ผมต้องตายแน่ๆถึงมันจะดีแค่ไหนแต่เราไม่มีเวลาให้เหอของใหม่ปฏิบัติ
การการฟาร์มตลอดเดินการต่อ ต่อมาไม่นานฟาร์มจะได้
skill ใหม่ skill ใหม่
เป็นการเรียกสายฟ้าลงมาจากท้องฟ้าแล้วอัดศัตรู
เพราะว่า skill ที่แล้วเถื่อนแล้วนะแต่ skill นี่เถื่อนกว่าอีกโคตรเท่ให้มาถึงตอนนี้เอาเรารวมครับเพราะว่าสายฟ้ามันกระเทดีนะถ้าไม่นับไอ้ skill แรกอะนะครับ skill แรกมันเหมือนจิ้งเหลนเกินไปหน่อย
แต่ก็เอาเถอะเดี๋ยวพอมันตื่นมันก็เท่เองแหละ
แต่ดูมาว่าจะเท่แค่ไหนก็อยู่ปฏิบัติการการฟาร์มผมใหม่ได้ทำให้การฟาร์มดำเนินต่อยังไม่หยุดพัก
ฟาร์มไปเลยครับบอลตอนนี้ครบ4ตัวแล้วแต่ว่าบอลตอรี่มันก็ยังไม่ถึง 250
ผมที่เป็นคนใจร้อนก็เลยรีบเดินไปหาบอลตัวอื่น
ค่าต่อ แล้วก็เรียบร้อย ผมได้ skill ใหม่มาแล้ว
skill ใหม่มันเป็นการเรียก
สายฟ้าลงมาเป็นลูกบอล
โคตรเท่
ของโคตรดี
ผมไม่อยากจะนึกเลยฮะว่า skill
ตอนตื่นมันจะเป็นยังไง
มันต้องเทมากกว่านี้แน่แน่
หลังจากนั้นด้วยความเห่อของก็ขอใช้ลองตีบอทตัวโน้นตัวนี้แบบมั่วไปหมด
ตีบอทจะซาใจไปวิธีเริ่มตั้งสติได้ก็เลย
เปิด YouTube ดู
พอ search หาวิธี
ลงดันสายฟ้าแบบคนเดียว
เมื่อครั้งที่ผมเจอเมืองข้างก่อนปกติผมจะเจอแต่คนที่สอนใช้ปืนไหนลองดูคลิปของไอ้หนูนี่สิ
เดี๋ยว
ไอ้หนูนี่ใช้คาราเต้มนุษย์เหงือกกับผลสายฟ้าเลยลงคนเดียวเนี่ยนะที่แรกผมไม่คิดอย่างนั้นแต่พอดูไปดูมาปรากฏว่ามันลงหลายคนแค่ผมไม่เห็นชิจะบอกว่าผมต้องใช้ปืนลงอีกแล้วอ่ะ
ก็เลยเปิดคลิปของอาจารย์ของเรา
นะผมก็นั่งเฉยๆตั้งใจดูคลิปของอาจารย์
พอดูถึงตัวสารปรากฏว่าเขาใช้เวลาลงดันเหลือตั้ง2 นาทีเนี่ย
แสดงว่ามันก็ไม่ได้อยากอะไรมากนี่นะบางที่ผมก็อาจจะทำไว้ก็ได้ใช่ผมรู้ว่าเขามาบ่อยแล้วแต่ก็เอาเถอะนะการลงสองคนมันก็ง่ายกว่าลงคนเดียวอยู่แล้วล่ะนะ
หลังจากนั้นรีบมุ่งตรงไปที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นทันทีเล่นเกมแก้ปัญหามุดท่อไปรอเธอพอกลับมายืนรอในประตูไปไหนก็ได้
หลังจากนั้นผมก็ถูก warp ไปที่ dungeon เฮ้ย ผมจำได้แล้วว่าผมเคยลง dungeon นี่มาก่อนแล้วอะอย่างที่บอกสามัคคีคือพลังทำไม
เกาะแรกถูกเคลียร์ไปอย่างง่ายได้
ระหว่างการเดินทางไปที่เกาะสองผมที่เปี่ยวสาม
ไม่ยอมใช้เรือจะใช้แค่ขาดำกับผลสายฟ้าในการเดินทาง
ทำไมระหว่างเดินทางนั้นก็มีสะดุ้งโยงบางเฮ้อเกือบตายแล้วไหมล่ะหลังจากนั้นก็มาลุยกันต่อไม่ต้องพูดอะไรมากครับทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วแต่ละเกาะถูกเคลียร์ไปอย่างง่ายดายเกาะ2เกาะ3เกาะ4แล้วก็เกาะบอสครับวู้เวลาเหลือเยอะเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าไอ้ dungeon สายฟ้านี่ก็ไม่ได้อยากอะไรมากนักบางทีผมก็อาจจะลงคนเดียวไว้ก็ได้แต่ก็นั่นแหละครับไหนๆคู่หูมาทางทีก็ให้เขาพาลงซะเลยหลังจากนั้นเดินมาที่ห้องเหลืองผมก็เดินไปคุยกับคนที่หน้าตาหล่อคล้ายผมมันบอกว่าจะขายให้ผมนั่นราคา500เงินม่วง
เฮ้ย
ราคาก็ดีใช้ได้นะเนี่ยแต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะนี่แค่ skill แรก
skill ต่อๆไปราคามันจะแพงโคตร
skill แรกให้ตื่นมากับเลต่างอะไรจากก่อนตื่นมากนะเพื่อกับการยิงไปข้างหน้าเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญคือมันเพิ่มความเท่ขึ้นมาโคตรของโคตรดีแน่นอนครับอะไรแบบนี้ความเท่มันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้ว
ต้องให้ได้อย่างนี้สิค่อยสมเป็นมังกรขึ้นมาหน่อย
หลังจากนั้นก็ตีบอลเล่นๆพังๆรอคู่หูไปสุ่มผลแล้วก็ลงดันกันต่อครับต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็แค่คนหล่อสองคนร่วมมือกันลงดันแล้วก็เรียบร้อยครับ dungeon แตกคาที่ครับ
แล้วเดี๋ยวก็หาว่าผมชอบพูดอะไรหื่นๆกำ
แต่ก็นั่นแหละครับผมพยายามไม่พูดหื่นแล้วแต่ก็อดใจไม่ได้อยู่ดีเอาเถอะนะดูสนุกสนุกไปก็พอหลังจากเคลียร์ dungeon เสร็จผมถูกส่งมาที่ห้องสีเหลืองพอก็เดินเข้าไปคุยกับคนที่หน้าตาหล่อคล้ายผมเดินเข้าไปคุยสอบถามราคาปรากฏได้คำตอบมาก็ราคาดีใช้ได้คราวนี้ skill ที่ตื่นมาคือ skill F จากการ warp ธรรมดาเป็น warp ได้3ครั้ง
ของโคตรดี
นี่แหละที่ผมต้องการทีนี้เวลาผม PVP ผมจะได้หลบ skill แบบง่ายๆแต่ว่า skill นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้เราน่าเห่อมากนักเพราะฉะนั้นเป็นลงดันกันต่อครับ
ลงดันอยู่ดีๆด้วยความซนผมกด skill ที่ได้มาใหม่แล้วมันก็ไปติด bug อยู่ใต้หินเฉยเลย
ผมจึงต้องพยายามดิ้นตามสไตล์นางผู้ใหญ่จนหลุดออกมาได้ผมสัญญาผมจะไม่กด skill warp นั่นเล่นอีกแล้ว
หลังจากนั้นใช้เวลาไม่นาน dungeon ก็ถูกเคลียร์ไปที่เรียบร้อยพ่อก็ถูกส่งมาที่ห้องเหลืองแล้วก็ไปคุยกับคนที่หน้าตาหล่อคล้ายผม
ครั้งนี้มันจะคุยอะไรมาเพราะว่ารู้อยู่ดี
ว่าได้ไงราคามันก็แพงอยู่แล้ว
ก็เลยรีบซื้อมาให้มันจบๆไป
ครั้งนี้ skill ที่ได้มาใหม่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก skill เดิมมากก็แค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดหน่อย skill ที่ตื่นมามันก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่
เพราะว่าผมชอบ skill แบบเก่ามากกว่าอีกนะเนี่ย
ไม่รู้สิแบบเก่ามาดูอลังการกว่าเยอะ
เธอก็คิดในแง่ดีครับมันก็อาจจะไปเท่ที่ skill อื่นก็ได้
เพราะฉะนั้นผมว่าขับเรือไปสุ่มผลก่อนเอาเงินหัวหน้าลุงหนวดสักหน่อยเดี๋ยวผลใส่อีกแล้วเลยวันนี้ได้2 รอบแล้วนะ
แต่ก็ช่างมันเถอะครับไม่ต้องคิดอะไรมากสุดท้ายมันก็กลายเป็นชิปให้เราอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ขับเรือต่อกลับสู่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น
เมื่อกลับมาคู่ผมนั้นไม่ขยับผมจึงสะกิดเข้าไปนิดหน่อย
แต่ก็ยังไม่ขยับอยู่ดี
ผมเองก็คิดในใจว่าจะไปลงดันคนเดียวแต่คิดไปคิดมารอเขากลับมาดีกว่าแล้วหลังจากนั้นผ่านไปนะเขาก็กลับมาแล้ว
ไปดูดันกันต่อครับ
เอ้ยผมก็เพิ่งสังเกตนะว่าขาของผมมันเป็นขาไฟสองข้างแล้วว่ะ
โคตรเท่
ของโคตรดี
แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรให้น่าเห่อจึงก็ไปลงดันกันต่อที่จริงคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้มีเวลาอะไร
เยอะมากนักมาแค่ลงดันเฉยๆ
แต่ขนาดแหละครับผมพยายามจะตัดสิ่งที่น่าสนใจมาให้ดูแล้วกันแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลาไม่นานเมื่อคน
หล่อสองคนรวมพลังกันทำให้ dungeon นี่แตกง่ายเหมือน ไม่
ของผมแตกยากอยู่
ผมหมายถึง เอาว่าช่างมันนะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากแล้วนะ
มันก็แค่เป็นของผู้ชาย
หมายถึงแขนผู้ชายผู้หญิงก็มี
เมื่อ dungeon แตกเสร็จผมถูกวางมาที่ห้องสีเหลืองพอก็เดินเข้าไปคุยกับคนที่หน้าตาหล่อคล้ายผมผมรู้ว่าพวกคำนี้บ่อยแล้วแต่เขาก็หล่อคล้ายผมจริงๆอะ
แล้วก็ได้ skill ที่สี่ตื่นมาแล้ว
skill นี้มันก็เท่ใช้ได้แต่ผมก็ยังชอบ skill ก่อนตื่นมากกว่าอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่รู้สิเพราะว่าก่อนตื่นมันเท่กว่านี้อีกอะถ้าตัดเรื่องความเท่ออก damage ของมันก็โคตรแรงของโคตรดี
แต่ติดอย่างเดียวที่มันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ผมรู้ทุกคนอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ skill สุดท้ายนะงั้นตัดภาพไปเลยละกันครับ
แต่ก่อนจะได้เห็น skill สุดท้ายก็เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยงั้นม่วงผมมันไม่พอ
แต่ก็ไม่ต้องห่วง
เพราะเรามีวิธีแก้ปัญหาอยู่ใช้เงินยังไง
แต่ก็เรียบร้อย
ไหน
แพงขนาดไหนซื้อไหวหมดเนี่ย
skill สุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก skill อื่นมันก็เป็นการอัปเกรดจาก skill ก่อนตื่นมา
จะดูมันว่ามันจะเท่กว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่มความสั่นเข้ามาด้วย skill นี้มันก็
พอใช้ได้อยู่
แต่เอาจริงๆผมก็แอบผิดหวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
skill สายฟ้ามันควรจะเร็วสิแบบ
เร็วแบบเร็วโคตรเลยอะไรประมาณนั้นนะแต่พอใช้จริงๆมันไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นผมที่เธอของใหม่ก็จึงเอา skill ไปตี bot เล่นนิดๆหน่อยๆให้สะใจเล่นๆเฮ้ยน่ะอะไร ตัวอย่างอัปเดต15เลย
เมื่อเปิดเข้ามาความประทับใจแรก
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เขาทำคลิปโคตรสวยเลยครับผมอยากทำแบบนี้ได้บ้างจัง
เฮ้ยนี่มันเพื่อนรักของผมนี่
โว้ฉากนี้โคตรเท่
นี่ก่อใหม่เหรอ
โว้
โว้แล้วนี่กำลังจะเป็นอาวุธใหม่
โคตรเท่ผมจะอดใจรอไม่ไหวแล้วสิผมรู้ว่าผมโว้หลายครั้งแล้ว
แต่ว่ามันเท่จริงถ้าจะเท่แค่ไหนตอนนี้มันก็ยังไม่อัปเดตแล้วก็ทำได้แค่รอเท่านั้น
เมื่อที่รอเขากลับมานั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วผมติดอะไรผีหลอกเหรอเพราะฉะนั้นผมจึงเอาความเท่ของอัปเดต15มาเล่าให้ฟูจิโทระฟังสักหน่อยหลังจากเล่าให้ฟูจิโทระฟังเสร็จก็ไปเล่าให้โดฟามิงโกฟังต่อเมื่อเล่าให้ฟังเสร็จผมก็อยากกลับไปเล่าให้คนที่โลกเก่าฟังสักหน่อย
แต่ดูมาว่ากลับไปสภาพนี้น่าจะมีคน
จำผมได้ผมจึงต้องไปเปลี่ยนของแต่งตัวสักก่อน
ไปเปิดเรือกองสมบัติดูแล้วผม
ก็กับสิ่งนี้
ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าผลสายฟ้ามันสามารถทำคู่กับไอ้นี่ได้ด้วย แต่เอาไว้ part หน้าละกันเราก็เอาดาบโยรูหวานใจเก่าของผมกลับมาติดหลังตามเคย
ตอนนี้คนก็น่าจำผมไม่ได้แล้วแหละ
คนมีดาบโยรูเยอะแยะจะตายไป
แล้วก็รีบมึงต้องให้ท่าเรือสักทีพร้อมให้ลุงแกส่งเรากลับไปโลกเก่า
ไหนๆก็มาโลกเก่าทางที่ว่าจะทำความดีซุมพ้นในมือใหม่สักหน่อย จะมาเดินมาที่เกาะลิงเห็นทหารเรือกำลังข่มขู่เจ้าสลัดอยู่ ผมที่ก็เป็นเจ้าสลัดเหมือนกันยอมเหลืองนี่ไม่ได้จึงเข้าไปช่วยสักหน่อยผมที่ก็จะเปิดมันพอดีแต่ไม่ทันไรมันก็เปิดผมก่อนซะงั้น ผมจึงจำเป็นต้องจัดเต็มเปิดทุก skill ที่มีในการสู้กับมัน สู้กันไปสู้กันมางัดทุกอย่างที่มีใส่กัน สู้ไปสู้มาผมจะได้เปรียบนิดหน่อยเมื่อผมได้เปรียบนิดหน่อยแล้วมันก็จะเปิดเผยตัวจริงออกมา แล้วนั่นก็ทำให้ผมได้รู้ว่าคนที่ผมสู้เนี่ยคือจอมพลเซนโงคุหลังจากนั้นไม่นานด้วยพลังแห่งจอมพลผมก็โดนฆ่าตาย ผมนี่กดจัดพอโดนหยามจึงยอมไม่ได้ มันเป็นจอมพลใช่ไหม ต้องเจอกับพลังของสี่จักรพรรดิผมจึงเปลี่ยนพลังผลมังกรออกมา แล้วก็รีบบินไปหามันทันทีถ้าดูว่ามันจะรู้ตัวทันมันรีบบินหนีผมที่ก็บินตามไปถ้าดูว่าการบินหนีของมันจะเป็นแค่แผนล่อให้เด็กโง่บินออกจากเกาะ พอบินตามไปเรื่อยมันก็หายไปเฉย แม่เอ้ยที่ผมโดนหลอกเหรอฟะเนี่ย ผมจึงบินไปลงเกาะใกล้ๆด้วยความเก็บกดที่โดนหลอกมาคนพวกนี้จึงกลายเป็นเหยื่อให้เรา ผมฆ่าคนเสร็จเหมือนจะมีวีรบุรุษจะมาปกป้องเหมือนมันใช้ผลมังกรเหมือนผมด้วยวันนี้ผมที่จะผมกระเด็นเกือบตกเกาะผมได้เห็นใครใช้ผลซ้ำกับผมใหม่ด่าจึงต้องแข่งกันสักหน่อยว่าใครจะเป็นที่หนึ่งผมจึงจัดการจัดชุดใหญ่ให้มันสักหน่อย และไอ้หนูนี่ก็ตายหลังจากได้ฆ่าใครเก่งๆสักคนความสงบก็เริ่มกลับมาในใจอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวทำไมตัวเป็นงั้นน่ะสีเหลืองอ๋อยเฉียวหลังจากนั้นบินกลับไปที่เกาะลิงมาว่าจะเจอทหารเรือที่กามาหลอกผม แต่ก็ไม่เจอเจอฝูงมือใหม่เต็มเลยแต่ไอ้หนูผมเหลืองนี่กับพิมพ์อยากให้ผมสุ่มผลให้ ผมนี่ก็เป็นคนใจดีก็เลยสุ่มให้สักหน่อย พอสุ่มผลมาหวั่นว่าจะให้ไอ้ผมเหลืองน่ะแต่พอโยนไปก็มีไอ้หนูใจบาปนี่มาแย่งไป ผมนี่ก็ไม่สามารถช่วยไอ้หนูหัวเหลืองนี่ได้เพราะว่าไอ้หนูนั่นยังเป็นมือใหม่ ก็เลยบินหนีออกมาดีกว่า และนี่ก็เป็นการปิด EP ที่18อย่างสวยงามครับ EP นี้ก็ตามธรรมเนียมผมขออะไรดีEP ที่18ใช่ไหมผมขอ800ไลค์ละกัน ถ้าไลค์ถึง800คลิปน่าจะมาเร็วขึ้น ผมสัญญา เพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้าครับ